เรื่องของการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาการแสวงหาประโยชน์ทางเพศจากเด็กมารูปแบบการศึกษาการแสวงหาประโยชน์ทางเพศจากเด็กเนี่ยมันมีการความเปลี่ยนแปลงไปซึ่งซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณให้มาดำเนินโครงการจังหวัดเชียงรายได้เนาะเราก็เลยบอกว่าขออย่างนี้แล้วแล้วก็ได้รับความร่วมมือก็ถือถือเป็นโอกาสดีที่เราจะเชิญทั้งทางเขตทั้งของการอบรมให้ความรู้กับคุณครูนะคะเราจะมีการผลิตคู่มือให้
มีทั้งสื่อที่เป็นสื่อจริงและก็สื่อที่เป็นสื่อเท็จ
ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงรายโดยนะครับการนำของ
เป็นปัญหาของการ ใช้เด็กนะครับแสวงหาประโยชน์จากเด็กลงให้ครู ถ้าส่งต่อผู้ปกครองได้ก็ ขยายต่อผู้ในราคาเดียวกัน ถ้าสมมติว่าเรา ไปถ่ายรูปเด็กแล้วเอาขึ้นอื่นอย่างเงี้ยนะครับไม่ติดหน้าคนอื่นขึ้นไปติดหน้าก็ขึ้นได้นะแต่ถ้าเขาขอเขาขอโชว์ให้เราอัตโนมัติเลย เราสามารถที่จะ ขอคืนความยินยอม
มองกล้องนะคะ เก้าอี้มันน่าจะเตี้ยไปนิดนึงนะ โอเคค่ะ
ค่ะส่งต่อไปด้านซ้ายมือนะคะ สำหรับวัตถุประสงค์ของ สี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะสำหรับผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็เป็นข้อมูลการสัมภาษณ์ที่การ ส่งเสริมนะคะแล้วก็ดูแล เพื่อให้เด็กนะคะได้รู้เท่าทันภัยออนไลน์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไปด้วยค่ะ
ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ